สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ โอเค เดี๋ยวเก็บใบงานก่อน วันนี้ครับพบกับผมอีกแล้วครับผมช่างไก่คนเดิมนะ ผมจะอยู่ให้แบบ ท่านผู้ชมรำคาญกันไปเลยนะ <laughs> วันนี้มีงานครับหนึ่งตัวครับผมซึ่งพอดีได้มาแล้วผมยังไม่ทำการแกะมาเลยนะครับผม Macbookpro A1502 อีกแล้วนะครับนะตัวนี้ ปี 2015 ซึ่งเป็นปีที่ดู เป็นปีที่แยกง่ายที่สุดครับ เพราะว่า มันเป็นรุ่นที่มันใช้ trackpad เป็นระบบ Force Touch นะคือถ้ากดแล้วไม่กึดเดียวโอเคแน่นอนปี 15 นะครับผมวันนี้เราจะมาถอดจอตัวจอ ของมันออกนะครับผม โอเค นี้เราจะมีการลื้อกันหน่อย ขอบคุณท่านผู้ชมนะครับที่เข้ามารับชมดูกันอยู่ในตอนนี้นะครับ เหมือนเดิมครับผมเราไข จอเราจะถอดจอมันออกเราก็ต้องแกะฝาหลังออกก่อนนะครับ ตัวนี้ ผมไม่รู้นะว่าแกะมาเนี่ย ข้างในจะเป็นยังไงมั่งเพราะว่า ตรงเนี้ยมันเพเยอ ซึ่งเพลงผมก็ไม่ชัวร์สวัสดีครับผมพี่นิวนะ เมื่อกี้ผมเปลี่ยนลำโพงมาแล้วรอบนึงนะครับผมอันนี้ก็ อีกเครื่องนึงเหมือนกันนะครับผมเป็นถอดจอนะ อ๋อสายถอดแล้ว เดี๋ยวนะใครโทรมาวา โอเคปิดก่อนรอ มีคนโทรเข้าไลน์มา ก็ เท่าที่ดูนี่แบต เริ่มแล้วใช้คำว่าเริ่มนะครับ เริ่มบวมๆนิดหน่อยแต่ยังพอได้แต่ลูกค้าท่านนี้ก็ อนาคตครับในอนาคตก็อาจจะต้องมีการเปลี่ยนตัวนี้ประวัติคือเคย แกะมาอยู่ ดูจากรอยตรงนี้นะครับ โอเคคราวนี้เราจะมาถอดจอกันนะ ถอดจอเดี๋ยวถอดแบตเตอรี่ก่อน แล้วเราจะถอดกันยังไงล่ะ นี่ครับ ก็คือ เราจะถอดน็อตทั้งฝั่งละ3ตัวแน่นอนว่าจะต้องถอดแพจอออกถอดสาย Wi-Fi ถอดแพจอออกและที่สำคัญ หลายคนที่ไม่เคยแกะนะครับผมจะชอบลืมตรงนี้ มันจะมีตัวล็อกตรงนี้สองฝั่งเราต้องแกะด้วยไม่งั้นก็ถอดไม่ออกนะครับ แล้วผมก็เป็นหนึ่งในนั้นที่ ผมก็เป็นหนึ่งในนั้นที่ รู้อยู่แล้วเขามีแต่ลืม บางทีก็ลืมเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะแกะนี้ก่อน ป้องกันการลืม โอเค น็อตใช้แค่นี้รู้สึกว่าถ้าผมจำไม่ผิดใช้แค่นี้นะ ถอดตัวนี้ออกมา ฝาครอบฝายางครอบ นะครับ ถอดตรงนี้ออก ถอด สายแพร่กล้องสาย Wi-Fi นะครับ โดยการ ผมจะ ค่อยๆ แซะหน่อย โห แน่นเว้ย โอ้แน่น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  ถอดตรงนี้ก่อน นะครับต่อไปสาย Wi-Fi สาย Wi-Fi ค่อยๆแกะนะครับค่อยๆงัดมันออกมาขาดขึ้นมายุ่งเลยนะครับตอนนี้เราถอดมาแล้วนะครับต่อไปแพจอ แพจอทีนี้นะ แล้ว ต่อไปก็จะเป็นการถอดน็อตมันออกมาครับผมซึ่งเราจะถอดน็อต กันฝั่งละ3ตัวแต่ว่าผมจะถอดออกก่อนฝั่งละ2ตัว ให้เหลือไว้สักตัวหนึ่ง นี่ครับเวลาผมแกะผมจะชอบแกะอย่างนี้นะครับผมว่าเราเหลือข้าง ละตัวแล้วผมก็จะทำการ อ้าจอมันออกอย่างนี้ครับ นะแล้วก็ไข นี่ครับเพียงเท่านี้ครับผมเราก็จะสามารถทำการถอดจอของรุ่นนี้ ออกมาอย่างง่ายดาย นะครับ เดี๋ยวก็ออกก่อน นี่ เห็นไหมครับ อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นว่าการถอดจอนะครับผมของรุ่นนี้มันไม่ยากนะ สามารถทำได้ สายแพรจอมัน นะครับผมก็อย่าลืมนะครับถ้าเกิดว่า สนใจคลิปไหนก็สามารถเข้ามารับชมใน Channel YouTube ได้เลยนะครับผมทาง Smile IT Service สามารถพิมพ์ได้เลยนะก็จะเจอลิงก์ทางเพจผมนะครับผมนะวันนี้ก็ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับจะเป็นอะไรก็ติดตามชมกันได้นะครับผมสวัสดีสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม